คอหวยแห่ซื้อเลขมงคล ทะเบียนรถยนต์พระที่นั่งหมดเกลี้ยง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เลขเด็ดเลขดังงวดนี้นะคะ ที่มาแรง ในแผงลอตเตอรี่นี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ นั่นก็คือเลขมงคลนะคะ เลขรถยนต์พระที่นั่งนะคะ รวมถึงเลข ในโอกาสคล้ายวันเกิดของพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2528 นะคะ อายุ 36 ปีนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ของ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ โดยนั่งรถยนต์พระที่นั่งหมายเลขนะคะ 9904 นะคะ ทำให้เลข 9904 904 990 นี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ รวมไปถึงเลข 36 25 52 28 แล้วก็เลข 36 นี่นะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ บรรดาคอหวยนี่กวาดซื้อเกลี้ยงแผงเลยนะคะ เป็นเลขฮอตเลขดัง เลข ยอดนิยมในแผงลอตเตอรี่เลยนะคะ ขณะที่รถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เสด็จพิธี สวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณทหารตำรวจเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และวันกองทัพไทย คือเลข 16 นะคะ ก็เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ เลข ฮอตเลี่ยงคิดในแผงลอตเตอรี่ตอนนี้เลขเหล่านี้นี่เกลี้ยงแผงนะคะ หาซื้อยากแล้วนะคะ หรือไม่ก็ ราคาพุ่งเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ